สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นิ่มก็จะมาคุย อี พี สิบ กันต่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามานะคะ นี่ก็จะมาพูดถึงว่า พอนิ่มทำงานได้หนึ่งอาทิตย์ ก็มีความรู้สึกว่าเริ่มจะเป็นงานแล้วค่ะ เป็นงานแล้วก็ อ่า เริ่มจะจำได้แล้วว่างานตัวนี้มันเป็นแบบนี้แล้วเราจะต้องแพ็คลงกล่องได้หรือไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เขาก็ย้ายนิ่มออกมาอยู่ในกลุ่มในเครื่องที่ เอ่อ ผลิตช้าลงนะคะ เพราะว่าเขาจะให้เราชินกับงานก่อนเนาะ เพราะว่าถ้างานเร็วเนี่ยเขาให้เราไปทำ เราก็จะทำไม่ทันใช่ไหมคะ ว่า อ่า แพ็คลงกล่องแล้วมันจะมีปัญหาหรือไม่ใช่ไหมคะ นั่นแหละเขาก็เลยให้นิ่มมาอยู่จุดที่ อ่า การผลิตมันช้าลงนะคะ ก็เลยมันจะได้มีเวลาตรวจเช็คว่าถุงอ่ะมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ อยู่ที่เครื่องไหนก็เหมือนกัน มันจะถ้าดูตรวจสอบถุงเนี่ย เราจะต้องตรวจสอบเหมือนกันทุกเครื่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้งานอีกอันหนึ่งนะคะ พออยู่จุดเครื่องที่ช้าลงได้เรียบร้อยแล้ว ก็ไปเริ่มงานในเครื่องที่เร็วขึ้นนะคะ เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็พอเราทำงาน อ่า อยู่ใกล้จะเลิกงาน แล้วหัวหน้าในออฟฟิศเขาก็เลยมาบอกเรา เพราะว่าเขาจะต้องเป็นคน อ่า จัดว่าใครจะต้องไปอยู่จุดไหนยังไงใช่ไหมคะ นั่นแหละเขาก็เลยมาบอกนิ่มว่าพรุ่งนี้เช้าให้มาทำงานที่กลุ่มนี้นะ นี่ก็โอเคค่ะ ขอบคุณ รับทราบค่ะ พอตอนเช้าออกกำลังกายเสร็จ เราก็เข้ามาในกลุ่ม กลุ่มที่ อ่า หัวหน้าออฟฟิศเขาบอกให้เรามาอยู่ใช่ไหมคะ พอเราเข้ามาปุ๊บ เราก็ อ่า เข้ามาสวัสดีตอนเช้า ทักทายกับเพื่อนพี่ๆที่ทำงานนะคะ ว่า เออ ฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ในการทำงานวันนี้ คือฉันได้รับคำสั่งมาว่าให้มาทำงานในกลุ่มนี้ค่ะ เราก็บอกไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า หัวหน้าผู้ชาย หัวหน้ากลุ่มผู้ชายเนาะ เขาก็บอกว่ารับทราบ เขาก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าหัวหน้ากลุ่มผู้หญิง เขาบอกว่าฉันไม่รับทราบ เพราะฉันไม่ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าในออฟฟิศมา อ้าว ตายแล้วฉันทำยังไงล่ะทีนี้ เขาก็เลยบอกว่า ฉันจะให้เธอไปทำงานอยู่อีกจุดหนึ่งก็แล้วกัน ไปทำงานอยู่ตรงนั้น ฉันไม่ให้เธอเข้ามาทำงานในกลุ่มฉันตอนนี้ เขาก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไอ้เราก็นึกว่าจะมีแต่ในหนังในละครเนาะ ที่แบบว่า อ่า คนเบ่งในอำนาจ หัวหน้าที่แบบ ถ้าฉันไม่ได้รับคำสั่งจากหัวเบื้องบน ฉันจะไม่ยอมให้รับใครเข้ามาในกลุ่มอะไรประมาณนั้น พอได้มาเจอตัวจริง เข้ามาเจอ กับตัวจริงๆแล้ว โอ้โห มันยิ่งกว่าในละครอีกเหรอนี่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ เราก็น้ำตาตกในเหมือนกันนะ พอได้ยินคำปฏิเสธตรงนี้เราก็อึ้งอะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนใช่ไหมคะ พอทำงานอยู่โรงงาน อ่า เก่าที่โอซาก้าก็ไม่มีหัวหน้าไม่มีใครมาออกคำสั่งแบบนี้ เพราะว่าจะมีเฉพาะเจ้าของโรงงานที่เขาบอกให้เราว่าต้องทำอะไรแบบไหนใช่ไหมคะ แต่พอเข้ามาทำงานในกลุ่มคนเยอะๆ มันต้องมีหัวหน้ากลุ่มคอยดูแลใช่ไหมคะ แล้วก็ว่างานอันไหนมีปัญหาแล้วจะต้องแก้ไขปัญหายังไงอะไรเงี้ย มันต้องมีตรงนี้ค่ะ แต่บังเอิญว่าเราอ่ะไม่เคยเจอ แต่พอมาเจอแล้วมีความรู้สึกว่า โอ๊ยตายแล้วฉันจะทำงานกับพวกเขาได้ไหมเนี่ย แล้วฉันจะอยู่ตรงนี้ได้ไหม คือในความคิดของเราณตอนนั้นนะคะ แต่มันก็มีอีกแวบหนึ่งที่เข้ามาว่า ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ เราไปหางานอื่นทำ มันก็จะเจอปัญหาเหมือนกัน ปัญหาแบบเดียวกัน ยังไงซะเราก็ต้องสู้ไปสักตั้งหนึ่งละ ก็เลยลองสู้ไปสักตั้งหนึ่งค่ะ ก็ยัง อ่า มีคนที่คอยให้กำลังใจเราอยู่ อ่า เราก็เลยต้องสู้นะ ก็เลยลอง ลองสู้ดู เพื่อนๆที่ทำงาน อ่า เพื่อนร่วมงานเนาะ คือเขาหมายถึง อ่า อ่า เด็กที่เพิ่งจบมัธยมเขาก็ไปทำงานใหม่ก็มีเหมือนกัน เขาก็ เขาก็เล่าให้ฟังว่า เออ ฉันก็เจอ ฉันเพิ่งมาทำได้สามเดือนเอง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ โอเค เราก็ไปทีหลังเขาได้สามเดือน เขาก็ ก็สู้ไปด้วยกันนะคะ กับเด็กนักเรียน อ่า ที่เพิ่งจบงาน อ่า ที่เพิ่งเรียนจบไปทำงานใหม่ๆนะคะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกัน เขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละ พอ พอตอนเช้า แปดโมงเช้า หัวหน้าในออฟฟิศมา เขามาเห็นนิ่มนั่งอยู่ตรงจุดอีกจุดหนึ่ง ก็ อ้าว นิ่มทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ บอก อ๋อ อ่า หัวหน้ากลุ่มผู้หญิงเขาไม่ให้ฉันทำงานด้วย เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าในออฟฟิศ เขาไม่ให้ฉันทำงานด้วย เขาให้ฉันมาอยู่จุดนี้ อ่า หัวหน้าในออฟฟิศก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันไปบอกเขาให้ หัวหน้าในออฟฟิศก็เลยไปบอก แล้วก็ อ่า ดึงนิ่มไปทำไปด้วย และใจนิ่มไม่อยากไปเลยค่ะวันนั้น คือไม่อยากทำงานกับร่วมกับผู้หญิงคนนั้นแล้วนะในใจ เพราะว่าคือโดนปฏิเสธตอนเช้าอ่ะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ อะไรอ่ะ โดนปฏิเสธทั้งวันไปเลยใช่ไหมคะ ความรู้สึกแบบนั้นเนาะ มันเกิดขึ้นมา แต่นิ่มก็สู้อะค่ะ สู้เพราะว่าไม่อยากให้ใคร ใครเห็นความอ่อนแอของเราเนาะ ไม่อยากจะให้ใครมาเห็นน้ำตาเราว่า เออ เราร้องไห้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เรื่องแค่นี้ก็ยอมแพ้ มีปัญหาแค่นี้ก็รับไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็คือมันก็เลยทำให้นิ่ม อ่ะ ที่ไหนมันก็ต้องเจอปัญหาแหละ สู้ไปก่อน ทำไปก่อน ก็เลยทำไปนะคะ ก็วันนั้นก็ก้มหน้าก้มตาไป เขาก็พยายามจะพูดดีกับเรานะ เราก็ อ่า ในใจมันยังตะกิดตะขวางใจอยู่เนาะว่าเขาจะมาพูดในแนวไหนแบบไหนกับเรา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็ยังไม่ ไม่ไว้ใจใครสักคน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า คือ คือมันก็ต้องมีใช่ไหม อ่า ต่อหน้าพูดดี แต่พอลับหลังเอาเราไปนินทา มันก็ต้องมีใช่ไหม ในความคิดของเรา ณ ตอนนั้นเนาะ ก็เลย อ่า เขาพูดอะไรมาเราก็รับปากกับเขาไปก่อน อ๋อ ค่ะ ค่ะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พอทำงานได้สักพักหนึ่งเนาะ คือ เอ่อ ทางบริษัทเขาก็มี เอ่อ โปรแกรมไว้ตั้งนานแล้วแหละว่า ปีไหน ปีไหนจะไปที่ไหน จัดงานอะไร อย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็พอดี เอ่อ นิ่มไปทำงานอยู่ที่นั่นได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ได้ หนึ่ง เดือนแล้วทีนี้ทางบริษัทเขาก็ เอ่อ มีหนังสือเช็คว่าใครจะไปกลับหรือว่าใครจะไปค้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาจะมีการประชุมกัน ประชุม อ่า ประจำปีใช่ไหมคะ ก็เราก็โอเคค่ะไปขอบเพื่อนๆ อ่า เด็กๆที่อายุน้อยกับเรา กว่าเรา สี่ห้า ปีเนาะ เขาบอกนิ่มๆไป เธอเคยอยู่โอซาก้าใช่ไหม พาฉัน พวกฉันเที่ยวหน่อยสิ ไปค้างกัน ค้างกัน อะไรอย่างเงี้ย เธอมานอนห้องเดียวกันกับฉัน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องมีเช็คชื่อใช่ไหมว่าใครจะนอนกับใคร อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นั่นน่ะก็เลยโอเค ไปก็ไป เราก็เลย อ่า ตัดสินใจไปนะ ทั้ง ทั้ง ทั้งที่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาจะไปคุยเรื่องอะไรกัน เขาจะไปทำอะไรแบบไหนอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ก็ อ่า มันเป็นบริษัทอะ ทุกคนก็ต้องไป เขาบอกงี้ใช่ไหม โอเค ไปก็ไป แล้วทีนี้ก็บอกว่าเพื่อนมี มีเพื่อนนอนด้วย ก็เอาไป ก็ลงชื่อไปค่ะ ก็ก่อนจะลงชื่อไปเราก็ต้องถามแฟนก่อนเนาะว่าทางบริษัทเขามีแบบนี้มา เขาก็เลยบอกว่า อ้าว บริษัทเขาจัดการแบบนี้แล้วก็ต้องไป เธอ เอ่อ ปฏิเสธไม่ได้นะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ นั่นน่ะเราก็เลยไป ไป ไปช่วงเดือนสิบ ไปช่วงเดือนสิบเนาะ เดือน เอ่อ ช่วงที่ดอก เอ่อ ใบไม้ ใบไม้ผลิ ใบไม้ ใบไม้ร่วงพอดี ใบไม้ร่วงพอดี มันก็เริ่มจะเย็นๆหนาวๆแล้วเนาะ ตอนนั้น แล้วทีนี้ อ่า การเตรียมตัวที่จะไปงานประชุมใหญ่แบบนั้นของคนญี่ปุ่น เขาจะต้องทำยังไงคะ เออ ไอ้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องทำยังไง เอาอะไรไปบ้าง แล้วทีนี้การเตรียมตัวการแต่งตัวของเขาเนี่ย เขาจะต้องแต่งตัวแบบไหน ใช่ไหมคะ ไอ้เราก็นึกว่าไปแบบไหนก็ได้เนาะ คือ คือ เพราะว่างานสัมมนา คือจะไปแบบฟอร์มเหรอ หรือว่าจะไปแบบไหนอะ แบบ ชุดลำลองเหรอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็ยังไม่รู้จริงๆ เพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบนี้เนาะ ก็เลย อ้าว ทำยังไงล่ะ ใส่อะไรแบบไหน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาบอกอะไรก็ได้อย่างเงี้ย แต่บางคนว่าต้องใส่สูทนะ บางคนโอ้ไม่จำเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็มาบอกเราอย่างเงี้ย ตายแล้วเราจะทำยังไงอะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำงานบริษัทโรงงานใหญ่แบบนี้นะว่ามันจะต้องมีระบบแบบไหนทำอะไรยังไงใช่ไหมคะ ก็เราก็อ่าดูดูเขาบอกอะไรก็ได้ เพื่อนๆที่ทำงานก็อะไรก็ได้ พอเราก็ไปถามในออฟฟิศมันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกยังไงก็ได้ไปได้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ โอเคเราก็พอได้ฟังตรงนั้นแล้วยังไงก็ได้ เราก็ยังไงก็ได้สิคะ ก็ไม่รู้จริงๆเนี่ยว่าว่ามันจะต้องทำยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็อ่ะโอเค ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากอย่างเงี้ยฮะ แต่มันมีเหตุการณ์ที่จะต้องทำให้เราเตรียมตัวสิคะ มีเหตุการณ์อะไรล่ะ รอฟังคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้นิ่งก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยติดตามรับฟังนิ่มต่อไปนะคะ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ นิ่มต้องขอโทษด้วยที่ต้องทำคลิปให้มัน อ่า สั้นนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆมานั่งเสียเวลา บางคนก็อาจจะฟังแบบ อ่า กำลังสนุกเลย เป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ